ก็ผมกสิดิษฐ์ เกษตรการุณนะครับ จากกลุ่มอ้ายเก๊าหมี่กรอบลำไยครับ กลุ่มของเรานะครับจัดตั้งขึ้นมานะครับ ปีนี้เข้าสู่ปีที่ 6 แล้วครับ เราทำกลุ่มขึ้นมาเพื่อผลิตของฝากนะครับ ของอำเภอเชียงคำที่แปรรูปมาจากลำไยอบแห้งนะครับ นั่นก็คือตัวของหมี่กรอบลำไยนะครับ ที่เป็นที่รู้จักในตอนนี้ครับผม สำหรับสินค้าใหม่นะครับที่เราได้ทำขึ้นมานั่นก็คือตัวของข้าวก่ำลำไยนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ของข้าวก่ำเอามาผสมผสานกับน้ำปรุงรสของหมี่กรอบลำไยนะครับ จะได้ทำให้ได้คุณค่าทางอาหารที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งสามารถสั่งซื้อได้ทางเพจนะครับของทางร้านเราคืออ้ายเก๊าหมี่กรอบลำไยของฝากจากเชียงคำ แล้วก็มี LINE แอดนะครับ @aacao นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาซื้อ เราจัดส่งทั่วประเทศครับผม